นี่จะเป็นต้นกล้ากะหล่ำปลีนะคะ ถ้ามีใบเลี้ยงนี่คือใบเลี้ยงเห็นไหมคะเนี่ย นี่ใบเลี้ยงแล้วก็มีใบแท้ แตกขึ้นมาสองใบนี่คือใบแท้นะคะ เราก็สามารถย้ายต้นกล้าได้ แต่นี่ก็แตกขึ้นมาสามใบแล้วนะคะก็ย้ายต้นกล้าได้ถ้าเราไม่รีบย้ายต้นกล้านะคะต้นกล้าก็จะอ่อนแอเห็นไหมคะเนี่ยโคนต้นล้มรากลอยนะคะเราต้องรีบย้ายต้นกล้าเดี๋ยวจะย้ายต้นกล้าสองต้นนี้ก่อนนะคะเพราะว่ารากลอยแล้วก็โคนต้นล้มแล้วนะคะถ้าเราย้ายต้นกล้าลงกระถางเนี่ย ลงกระถางใหม่ต้นกล้าก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้นก็จะเติบโตนะคะก็จะย้ายลงกระถางแปดนิ้วขึ้นไปค่ะถ้าใครมีกระถางสิบห้านิ้วยิ่งดียิ่งกระถางใหญ่หัวกะหล่ำปีก็จะยิ่งใหญ่นะคะ